สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ดูเหมือนว่ามวยคู่เอกของเราระหว่างช่างวาและไอ้ไหล จะไปไกลกว่าที่คิดค่ะ ไปไกลกว่าที่คิดเพราะอะไร เพราะช่างวาออกมาตอบไอ้ไหลก็ระเบิดเถิดเทิงมากเลยค่ะ ออกมาเปิดคลิปเสียงเขาออกมาเรียกชื่อเขาออกมากล่าวหาเขาว่าเขาใส่ร้ายยายสมควรเขาโกหกเขาบิดเบือน ท้าให้สาบานอย่างนู้นอย่างนี้ระเบิดเถิดเทิงมากโดยอ้างว่า ยายสมควรไม่เคยโกหกเพราะยายสมควรเป็นที่เคารพรักของลูกๆดังนั้นยายสมควรจึงเป็นคนที่ไม่เคยโกหกอะไรแต่คนที่โกหกคือช่างวากับเมีย งานนี้ไม่น่าจะหยุดที่น้ำสาบานค่ะ มันจะต้องไปไกลกว่านั้นอย่างแน่นอนอย่าลืมว่าตอนขึ้นศาลก็มีการยกมือสาบานเหมือนกันเอาไหมละไหล
ก็ไล่วัวไป จากนั้นยายก็ได้ถามถามของเมียช่างวานั่นแหละ เดินผ่านไปก็เลยถามเพราะที่ยางมันติดกันเอง ยายถามว่ายังไงรู้ไหมช่างวา ยายถามว่าอ๋อยางไม่ได้กรีดตั้งหลายตั้งหลายปี อืมยางไม่ได้กรีดตั้งหลายคือสีน้ำน้ำยางคือสีหลายเนาะแกถามแค่นั้นแกถามแค่นั้น เออผมถามแม่กี่ครั้งกี่รอบแล้วแม่ก็พูดเหมือนเดิมเป๊ะๆ เพราะเขาไล่วัวเดินขึ้นไปผ่านสวนยางป้าแตนขึ้นไปแล้วเห็นเห็นเมียช่างวากำลังกรีดยางอยู่ แล้วยายก็ถามยายถามว่าโอ้กรีดยางคือสีได้น้ำยางหลายเนาะแค่นั้นแค่นั้นช่างวา แค่นั้นครับ พี่จะมาบิดอย่างนี้ไม่ได้พี่จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้แม่ผมไม่ได้พูดแบบนั้น ใครมันจะพูดว่าเอายางไปทิ้งที่ไหน ผมถามหน่อยนี้ ทุกคนถ้าแล้วที่สำคัญนะ ครอบครัวผมไม่เคยมีปัญหาอะไรกับช่างวาเลยนะไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเลย แล้วเราจะพูดดูถูกกันทำไมแล้วเราจะพูดโน่นนี่เพื่อใส่ร้ายกันเหรอไม่มีมีแต่ถามกันดีๆมีแต่ยิ้มให้กัน แต่พี่มาพูดว่ายังไงพี่มาพูดแบบเนี้ยอ่าพี่พูดแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องครับ
เอายางเราไปทิ้งไว้ไหนจะบอกอย่างนี้แกเข้ามาถามแม่บ้านผม
อืม แค่ใช้คำว่าเอายางเราไปทิ้งไว้ที่ไหนพี่ก็พูดผิดแล้วเพราะสวนยางนั้นเป็นสวนยางไม่ใช่สวนยางของยาย สวนยางของลูกๆแก ใช้คำพูดนี้ก็ผิดแล้วพี่ คำว่าเอายางเราไปทิ้งไว้ที่ไหนแสดงว่ายางนั้นเป็นของยางยางของยายเหรอเป็นสวนยางของยายเหรอไม่ใช่ครับ ก่อนหน้าที่ตาตากับยายจะแบ่งที่ดินให้ที่ตรงนั้นยังไม่มีสวนยังไม่มีต้นยางสักต้นมันเป็นสวนมันสำปะหลัง แบ่งให้ลูกๆลูกๆก็เอาไปปลูกยาง พี่จะมาใช้คำนี้ไม่ได้พี่ว่าเอายางเราไปทิ้งไว้ไหนยายสมควรนี่นะ ยายสมควรจะไม่ใช้คำนี้เพราะไม่มีไม่มีต้นยางต้นไหนเป็นของตากับยาย
ก็เพราะแบบนี้ไงไหล ช่างวากับเมียเขาถึงบอกว่าฟังแล้วมันมีเงื่อนงำฟังแล้วมันพิกล เพราะมันไม่ใช่สวนยางของยายแต่ยายไปถามว่าเอายางเราไปทิ้งไว้ที่ไหนและในสิ่งที่ไหลเล่านี่ไหลก็เป็นประเภทแบบว่าเอาทุกอย่างมาคละกันวันนั้นยายต้อนวัวไปในสวนยางสมพร ให้ไปกินหญ้าแล้วเจอเมียช่างวาอยู่ยายก็ถามแค่ว่า ยางไม่ได้กรีดมาหลายปีน่าจะมีน้ำยางเยอะเนาะ ยางสวนของสาวิตรีกรีดมาโดยตลอดค่ะ ยายสมควรไปเอามาจากไหนยางไม่ได้กรีดมาหลายปี อนามัย ก่อนแยกทางกันก็กรีดมาโดยตลอดสาวิตรีก็มาช่วยกรีดยางมาช่วยเก็บยางกรีดยางกันมาโดยตลอด แยกทางกันแล้วอนามัยก็ยังกรีดต่อ มาเว้นการกรีดไปนิดนึงตอนที่ตอนหลังมีปัญหากันอนามัยก็ไม่เข้ามากรีด แล้วก็ ช่างวาก็เข้ามากรีดแทนมาทำแทน ไม่ได้เว้นมาหลายปีอย่างที่ยายสมควร เล่าว่าบอกกับ ช่างวาถามเมียช่างวาพูดกับเมียช่างวาแบบนี้ อันนั้นเป็นเรื่องในสวนยางซึ่งช่างวาก็บอกว่ายายก็มาคุยก็บอกเออดีเนาะช่วยสาวิตรีทำงานจะได้มีเงินมีทองไปเลี้ยงดูสดิ้งเป็นทุนการศึกษาให้สดิ้ง ช่างวาก็เล่าตรงนี้ ตรงกัน ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรคุยกัน แต่ไอตัวที่ว่าเอายางเราไปทิ้งที่ไหนมันไม่ได้เกิดขึ้นในสวนยาง มันเกิดขึ้นที่รถกับข้าว เขาก็เล่าชัดเจนแต่ไอ้ไหลเอามาบอกว่าแค่พี่พูดแค่นี้ก็ผิดแล้ว ยายสมควรไม่มีสวนยางก็นั่นไงเขาถึงได้เอ๊ะงงยายสมควรไม่มีสวนยางสวนยางนั้นไม่ใช่ของยายสมควรเขากรีดยางสวนของสาวิตรีทำไมยายสมควรถึงมาถามว่าเอายางเราไปทิ้งไว้ที่ไหน เขาถึงได้สงสัยไง เรื่องนี้ไอ้ไหลท้าสาบานแต่ดิฉันบอกเลยว่าไม่น่าจะจบที่น้ำสาบานค่ะเพราะอะไรเดี๋ยวฟังต่อ
เพราะแบ่งให้ลูกทั้งสามคนเนี่ยสามคนที่มีสวนยางเนี่ย น้องๆก็ได้นาพี่ใช้คำพูดแบบนี้ไม่ถูกต้องพี่พี่ใส่ร้ายเลย นี่สองครั้งแล้วนะพี่ใส่ร้ายแม่ผมนี่นะ พี่ใช้คำว่าเอายางไปทิ้งไว้ไหนว่ายายสมควรถามว่าเอายางไปทิ้งไว้ไหนแม่บ้านเป็นคนพูดเออเฮ้ยเกินไปไปพี่
ว่า เอายางเราไปทิ้งไว้ที่ไหน ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันครับ แกพูดแบบมีเงื่อนงำเลยเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะ
นี่เห็นไหมแกพูดแบบมีเงื่อนงำช่างวา แม่ผมไม่ได้พูดแบบนั้นครับแม่ผมถามเมียคุณนะครับว่า ยางอ่ะอ่าไม่ได้กรีดหลายปีคงจะได้ยางน้ำยางเยอะเนาะ เพราะยางส่วนนี้ไม่ได้กรีดนานแล้ว ถัดจากอดีตสามีเขาเนี่ย แล้ว
เห็นไหมคะหนึ่งดอกกล่าวหาว่าช่างวาใส่ร้ายยายสมควรใส่ร้ายสองครั้งด้วย นี่แหละค่ะเรื่องนี้ไม่น่าจะจบที่น้ำสาบานแล้วยังมีว่าช่างวาบิดช่างวาโกหกอีกนะคะ ฟังดูดีๆไอ้ไหลยืนยันว่าแม่มันถามว่าน้ำยางน่าจะเยอะเนาะยางไม่ได้กรีดมาหลายปีแล้วอันนั้นเรื่องในสวนยางค่ะแต่เรื่องเอายางเราไปทิ้งที่ไหนเนี่ยมันเรื่องที่รถกับข้าว อย่ามั่วไอ้ไหล แล้วพอไอ้ไหลมาอธิบายก็ ยางเนี่ยไม่ได้กรีดมานานแล้วถัดจากอดีตผัว มันไม่ใช่หลายปีอย่างที่ยายสมควรพูดนะคะ มันพักมานิดเดียวเองค่ะประมาณสักเดือนสองเดือนมั้ง หลังจากที่สาวิตรีไปเห็นว่าต้นยางเนี่ยค่อนข้างจะย่ำแย่ ก็พักไป แล้วก็ให้ช่างวาเข้ามาบำรุงมาดูแลมากรีด ไม่ได้ไม่ได้กรีดหลายปีแล้วอย่างที่ไอ้ไหลอ้างว่าแม่พูดประโยคนี้ แต่ไอ้ประโยคเอายางเราไปทิ้งที่ไหนมันไม่ได้เกิดขึ้นในสวนยางเขาก็เล่าชัดเจนว่าที่รถกับข้าวและที่รถกับข้าวมันน่าจะมีพยาน หลายคนที่ได้ยินนะ มันน่าจะมีพยานหลายคนที่ได้ยิน และนี่ก็ได้ยินกันชัดเจนว่าไอ้ไหล กล่าวหาว่าช่างวาใส่ร้ายยายสมควร
เอาไหมล่ะ ยกมือท่วมหัวสาบานไหมพี่เอาไหมล่ะ กูเชื่อนะ เชื่อนะว่าแม่กูไม่เคยไม่เคยโกหกพกลมเลยนะยายสมควรเนี่ยแม่ผมเนี่ยนะ เออ โน่เลยแม่แม่ข่อยนี่
แน่ใจนะว่ายายสมควรไม่เคยโกหกพกลมอ่ะ ระวังสาบานจะ ฟ้าผ่าตายฟรีนะคะระวังนะ อย่าไปยกมือท่วมหัวสาบานมั่วๆตัวๆว่ายายสมควรไม่เคยโกหกพกลมแน่ใจหรือสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินกันมาในคลิปที่ไอ้ไหลแอบอัดแล้วเอามาเปิดให้ฟังนะเราก็เห็นอยู่ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
อ่าเพราะยายสมควรเป็นที่นับหน้าถือตาคือเป็นที่เกรงใจของลูกๆทุกคนเลยนะ พี่กล้าสาบานไหมล่ะพี่สองคนน่ะพี่สองคนกล้าสาบานไหมว่ายายสมควรได้พูดแบบนั้นว่าเอายางไปทิ้งน่ะ เอาเลยพี่เอาเลย แม่ผมไม่ได้พูดแบบนั้น ยายผมไม่ได้พูดแบบนั้น ดอกแรกพวกพี่ก็พากันโกหกแล้ว ดอกแรกพวกพี่ก็พากันโกหก อีเสียศูนย์บอกว่ายังไง ยายสมควรเดินไปหาใคร เดินไปหาช่างว่า
เห็นไหมคะ มันจะไม่หยุดแค่น้ำสาบานก็ตรงนี้แหละ ไปว่าเขาใส่ร้ายยายสมควร ไปว่าเขาพากันโกหก คุณสอบทานข้อเท็จจริงหรือยังในเรื่องที่คุณเล่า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 มา โดยอ้างว่าแม่ฉันเป็นที่เคารพของลูกทุกคน เพราะฉะนั้นแม่ฉันจะไม่โกหก เราก็เคยได้ยินเรื่องบิดไปบิดมาจากยายสมควรหลายครั้งแล้ว เวลาอยู่ฝั่งสาวิตรีก็ว่าให้สมพร พอมาอยู่กับสมพรกลับไปอยู่กับสมพรก็ว่าให้สาวิตรี เราก็เห็นตรงนี้กันหลายครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ ไม่จบที่น้ำสาบานแน่นอนค่ะ มีทั้งเขาว่าเขาใส่ร้ายว่าเขาบิดเบือนว่าเขาโกหก หลายดอกนะคะ หลายดอก คลิปนี้ตอนนี้ที่ฉันดูดได้เรียบร้อยแล้ว เอาออกมาให้ดูได้ แคปหน้าจอเรียบร้อย ถ้าใครต้องการจะรักษาสิทธิ์ตัวเอง บอกได้นะคะ พร้อมถอดเทปให้อีกต่างหาก แถมถอดเทปให้ด้วย จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาทนาย <laughs> งานนี้สนุกค่ะ